เอาละค่ะ ก่อนที่จะรับชมรถสวยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ที่บอยรถบ้านค่ะ และวันนี้ค่ะน้องหวานนะคะ จะมาแนะนำรถสวยๆ จากบอยรถบ้าน ศูนย์รวมรถบ้านสภาพเยี่ยมมีรถให้คุณชมกว่า สองร้อย คัน และวันนี้นะคะ รถสวยๆ ที่อยู่ข้างน้องหวานนะคะ ไม่ใช่รถคันไหนอื่นไกล ใครๆเห็นก็ต้องรู้จักมักจีเขาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นรถจากค่าย Mitsubishi นะคะ และเป็นรุ่นพิเศษของเรารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น จี ที Premium นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรค่ะ แล้วตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโห เราจัดให้ราคาแบบปั๊วปั๊วเลยนะคะ ส่วนลดนะคะ วันนี้ดิฉันมอบให้ส่วนลดถึง ห้าแสน บาท ราคาเดิมจากห้างคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่วันนี้เราไม่ขายราคานั้นค่ะคุณค่ะ เหลือเพียงแค่
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เท่านั้นเองค่ะ โอ้ยถูกมากแม่ ถูกมาก ถูกแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ และวันนี้ต้องบอกว่าคันนี้ Pajero Sport นะคะ หรือว่ารุ่น จี ที Premium รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เรามีการใช้งานน้อยมากๆเลย เจ้าของคนเดิมเนี่ยนะคะ เจ้าของคนเดิมเนี่ยเป็นอะไรรู้ไหมคะ เป็นมังคุด เอ้ยไม่ใช่ เป็นลำไย เป็นแอปเปิ้ล ไม่ใช่ เป็นสับปะรด อ้าวไม่ใช่ เป็นฝรั่งนั่นเองนะคะ <laughs> เป็นฝรั่ง เป็นฝรั่ง แล้วก็เขาซื้อมาตอนปี สองพันสิบหก แล้วก็ท่านนี้บอกว่า Hello you เอาไปขายไอเลยนะคะ ไอขี้เกียจใช้แล้ว ไอซื้อคันใหม่แล้ว คันนี้ใช้ดีมากๆเลย ใช้ไปแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็คือเดี๋ยวแปลเป็นไทยให้นะคะ ก็คือใช้น้อยมาก Pajero Sport คันนี้นะคะ ก็ใช้ไปแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ซื้อเมื่อตอนปี สองพันสิบหก ไม่น้อย ราคาดี ลด ห้าแสน แล้วโอ้โห สภาพเอี่ยมอรชรอ่อนแอนมาก ๆ เลยคุณค่ะ Perfect ค่ะ ต้องคันนี้เท่านั้นนะคะ และ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ รุ่น จี ที นะคะพรีเมียมนะคะ เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบ อย่าลืมอยากได้รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าบอกเลยคันนี้อะให้ไม่เกิน สี่ ห้า หก วันเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไปกับใครสักคนนะคะ นี่และคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นเกียร์นะคะถึง แปด speed เลยด้วยกันนะคะ แล้วก็มีกำลังเครื่องยนต์อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า สองจุดสี่ ลิตร แล้วเขาเป็นแบบ four wheel เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็น four wheel ดังนั้นเนี่ยจะขึ้นเขาหรือจะลงห้วยนะคะ หรือจะไปเขื่อนนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะคันนี้ เพราะว่าเขามีเบาะที่พับได้ แล้วก็เอาเบาะไปปูนอนรองได้เวลาเราไปสันเขื่อนเนาะแล้วก็ไปดูวิวใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากว้างไหมนะคะ บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมด้านในรถกันเลยค่ะ มาเลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
และนี่ค่ะคือภายในของ Mitsubishi Pajero Sport จี ที Premium คันนี้นะคะ แค่เห็นด้วยสายตาก็คือพรีเมียมมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะนะคะนี่เลยค่ะ ส่วนแรกที่อยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือเบาะหนังค่ะเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วก็เป็นระบบปรับเบาะแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเลื่อนปรับเบาะได้แบบนี้ค่ะแม่ นี่ พอยัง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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> ก็คือปรับแบบนี้ได้ไม่ต้องแบบขย่มแบบ รถดิฉันยังขย่มอยู่ค่ะนะคะ นี่ก็คือปรับแบบไฟฟ้าได้เลย ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ สำหรับโซนตรงกลางนะคะ จุดไฮไลท์หลักๆเลยนี่ก็คืออย่างที่ดิฉันบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขับแบบว่าขับเคลื่อนสี่ใช่ไหมขับสี่หรือ โฟร์ wheel ที่เรารู้จักก็จะเป็นปุ่มปรับตรงนี้ ด้านนี้นะคะจะเป็นระบบควบคุมนะคะความเร็วขณะลงทางลาดชัน เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถแบบว่าสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้ ก็ต้องมีการควบคุมความเร็วได้นะคะกดปุ่มนี้ได้เลย และมีระบบเบรกโฮหรือเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะในส่วนของตรงกลางตรงนี้ค่ะจะเป็นในลักษณะของเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็สามารถขับขี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูจอด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีจอขนาดใหญ่และสามารถ touch screen ได้นะคะ touch screen ได้ก็จะมีปุ่ม Navigation Phone Map เมิบมีให้หมดเลย แต่เดี๋ยวอย่าอย่าละสายตา น้ำหวานอยากจะทำอะไรให้ดู ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยต้องการที่อยากจะดูรถรอบคันเนาะ หรืออยากจะถอยจอดนะคะ เพียงแค่คุณนะคะเข้าตัว อาร์ ค่ะ บนหน้าจอจะแสดงผลนะคะ รถของเรานะคะแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เห็นหมดเลยเห็นไหมแล้วมีเส้นกะระยะด้วยเวลาสุภาพสตรีจะถอยจอดในช่องถอยจอดในซองเอยอะไรเอยนะคะ ก็จะช่วยให้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และรวมไปถึงค่ะ บนนี้เลย บนพวงมาลัยดิฉันชอบมากเลยเขามีของเล่นที่ฉันด้วยก็คือมี paddle shift นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ให้คุณลูกค้าได้ปรับความเร็วโหมดสปงสปอร์ตนู่นนั่นนี่ได้เลย และนี่ค่ะฟังก์ชันปุ่ม multifunction นะคะ ครบครันนะคะ Cruise Control นะคะอื่นๆมากมายก็คือเป็นฟังก์ชัน standard ที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใหม่ได้กริบมากนะคะ ดิฉันอยากจะนำเสนอมากๆเลยเพราะว่าภายในตัวรถเนี่ยด้านหลังเนี่ยเบาะเขาสามารถพับปรับได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนพับเบาะได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสันเขื่อนกันแล้วล่ะค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันค่ะ และนี่ค่ะคือภายในค่ะท่านผู้ชมค่ะกำลังอยากจะดูหนังอยากดูการ์ตูนอยู่พอดีเลยอ่ะอยากดูการ์ตูนจังเลยนี่คุณถ้าเกิดคุณมี ดี วี ดี นะ พวก เอ็ม พี สาม หรืออะไรใดๆ สามารถนะคะใส่แล้วก็ดูบนหน้าจอ Entertainment ตรงนี้ได้ด้วยล่ะ และนี่ดิฉันชอบมาก นางสามารถนี่ค่ะแอร์เขาเย็นแบบ รอบคันเลยนะคะ นึกว่านั่งอยู่บนขั้วโลกเหนือนะคะ แต่ว่านั่งอยู่บน Mitsu Pajero Sport จี ที Premium ปี สองพันสิบหก ค่ะนะคะ ก็มีไฟด้านหลังอะไรเอ่ยๆใดๆให้ด้วย และนี่คือความกว้างคุณ ดิฉันก็ไม่ได้ตัวเล็กๆนะ นี่นั่งได้เยอะมากๆเลยนะคะ ขาดแค่เตียงนะคะ แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้เตียงนะคะ เพราะว่าดิฉันนอนได้ทุกพื้นผิว อันนี้ก็เป็นพื้นผิวขรุขระนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่เราแถมมาให้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าผ้ายางรองนะคะ กันความสกปรกใดๆ จริงๆเนี่ยเบาะเขามีสองแถวหลังนะคะ ก็จะมีแถวนี้กับแถวนี้ที่เรามีการปรับเบาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะนอนได้ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าจะไปเที่ยวสันเขื่อนถูกต้องไหมคะ เอ้ยเดี๋ยวไม่เชื่อจะไม่นอนได้ อันหนูนอนให้ดูเลย เดี๋ยวนอนให้ดูเลยอ่ะ โอ้ยนอนสบายด้วยขนาดแบบไม่ต้องมีผ้าห่มไม่ต้องมีหมอนนะ ใครจะไปเที่ยวสันเขื่อนกับหมูหวานรีบออกรถคันนี้นะคะ น้องหวานรออยู่ค่ะกับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ รุ่น จี ที Premium หรือว่าตัวขับ สี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสิบหก นะคะ ลดราคาให้ถึง ห้าแสน บาทนะคะ โอเค รีบซื้อนะคะ เพราะเดี๋ยวรถอาจจะไปก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนรอต่อคิวจะพาน้องหวานไปสันเขื่อนอยู่ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ปิดประตูให้สิปิดฉันจะไปสันเขื่อนแล้ว บ๊ายบาย